วัสดีครับวันนี้กลุ่มผมจะมาสาธิตการทำเฝือกกระดูกต้นขาชั่วคราวนะครับ โดยอุปกรณ์เรามีไม้ดามสองอันนะครับ แล้วก็มีผ้ากันเสียดสีอยู่นะครับสองผืน แล้วก็มีเชือกเอาไว้มัด6อันนะครับ โอเค โดย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเริ่มจากการพัน ผ้าที่ตรงอกกับให้ไม้มันติดกับอกครับ
ไม่ต้องเยอะตัว
ร้อน
ไม่รู้
แน่นนะ
เราจะไม่ตามไอ้นี่
โอเคครับ แล้วเราก็มาพันขาต่อ โดยเราเริ่มพันเป็น จากทำปมด้านล่างนะครับเพื่อให้จะได้แน่นๆก่อนครับ แล้วก็มามัดทำปมด้านบนต่อครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็พัน ขาอีก2อันนะครับ โดยเริ่มทำวิธีทำ มัดก็คือทำปมด้านล่างก่อน โดยถ้าพันก็พันให้ห่างๆเลยนะครับ จะได้กระจายแบบความแน่นครับ แล้วก็พันตรงแถวต้นขานะครับหนึ่ง แล้วเราก็พันตรงเอวอีกหนึ่ง ปรับเลย ลงไม่ถึงตัว เสร็จแล้วครับการพันเฝือกกระดูกต้นขาชั่วคราวนะครับ ทีนี้เราก็สามารถแบบ ช่วยอุ้มพยุงผู้ป่วยได้แล้วครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ โอเคจบแล้วจบแล้ว